มาในช่วงสนทนาพิราบขาบข้าวของเราในช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าเรื่องการศึกษานะก็เป็นเรื่องที่สำคัญแต่ถ้าเกิดเรื่องของทักษะวิชาการควบคู่ไปกับการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประกอบอาชีพเพื่อจะนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวในอนาคตก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกัน
ใช่แล้วครับ
มีหนึ่งหน่วยงานสกรที่เข้าไปให้ความรู้กับชุมชนต่างๆนอกจากที่จะให้มีความรู้แล้วเนี่ยเขาก็จะมีรายได้ติดตัวในการประกอบอาชีพไปด้วยแล้วก็ไปหาความถนัดให้กับตัวเองว่ากลุ่มนี้
ถนัดแบบไหนก็ไปส่งเสริมในสิ่งนั้น
ใช่ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นจากความรู้สู่อาชีพจากอาชีพสู่ชีวิตที่มั่นคงของสกรเขามีแนวทางในการให้ความรู้สำหรับนักเรียนแล้วก็กลุ่มชาวบ้านอำเภอบางนะคะวันนี้ท่านดรไพโรจน์ คเชนทองสุวรรณผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ Hatyai จะมาพูดคุยกับเราในรายการต้อนรับท่านเข้าสู่รายการด้วยนะคะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
นี่แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยนอกจากท่านจะมาพูดคุยกับเราแล้วเนี่ยก็ยังพาเขาเรียกว่าของต่างๆอืม
นี่เลย ผลิตภัณฑ์เออ
มาให้ได้รู้กันด้วยว่าแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านหรือว่าแต่ละกลุ่มนะเขามีทักษะความสามารถบันพือมาแล้วก็ที่สำคัญของเรานี่เนี่ยช่วยเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยนะคะก่อนอื่นถามผอ.ก่อนค่ะว่าในส่วนของนโยบายของสกรในระดับอำเภอเนี่ยทางสำนักงานเราได้กำหนดเพื่อจะส่งเสริมเรื่องของการศึกษาแล้วก็ฝึกอบรมอาชีพให้มันมีความต่อเนื่องเป็นผือบางคะ
นี่
ครับขอบคุณครับก่อนอื่นผมต้องขอบคุณในส่วนของท่าน ผอ.ช่อง เอ็น บี ที นะครับ
ค่ะ
เป็นอย่างยิ่งเลยที่ท่านกรุณาให้โอกาสนะครับในส่วนของสกร Hatyai หรือกศนเรานะครับได้มีโอกาสได้นำเสนอผลงานและก็ผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆเป็นการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับพี่น้องชาว Hatyai ทั้งสิบสามตำบลเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
ก็หลังจากที่ได้นำออกอากาศเนี่ยเป็นการเพิ่มคุณค่าและก็เพิ่มรายได้กับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นผ่านทางช่องพี่รับขับข้าวและก็ทาง
อืม
เอ็น บี ที เป็นอย่างยิ่งครับครับสำหรับคำถามครับในส่วนตรงนี้
ค่ะ
ในส่วนของสกรเองนะครับเมื่อมีการปรับ เป็นนิติบุคคลเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็ยังทำอาชีพตรงนี้ครับส่งเสริมสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่างเหมือนเดิมในภายใต้เรื่องของ การ จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองนะครับ
ค่ะ
แต่ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาบริบทของชุมชนเอาบริบทของโลก
อืม
เอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าเราจะทำอย่างเดียวเพื่อค่ายตลอดเนี่ยก็คงไม่ได้เพราะหน้าที่เราตอนนี้ก็คือ
อืม ใช่
จัด ส่งเสริม
อืม
และ สนับสนุนโดยเฉพาะในเรื่องของอาชีพเนี่ยการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองเนี่ยมีเยอะหลายเรื่องเลยซึ่งวันนี้
อืม
อืม
เองเนี่ยก็ได้นอกจากผลิตภัณฑ์ที่นำมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีการต่อยอดในเรื่องของการทำวิจัยการตลาดเรื่องรูปแบบที่ไม่ไม่ขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
พอถ้าการวิจัยนี่ก็ถือว่าเราก็ได้ศึกษาชุมชนหรือศึกษาลูกค้าศึกษาบริบทแล้วว่าโอกาสข้างหน้าเนี่ยถ้าเราทำอย่างไรให้ผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่ารายได้ของชาวบ้านเนี่ยอย่างยืนก็ต้องเอาเรื่องเหล่านี้ครับมาช่วยครับผม
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวตอนพอเข้ารายการมาสมมติกำนันว่าปามก็ตกใจแล้วอ่ะพ่อโหพี่อะไรมาด้วย
อ๋อ
<laughs>
มันกับจะเรียนหนังสืออะไร
นั่งซื้อเล่มเติบเติบโอ้
ครับ
ก็บอกว่าเป็นงานวิจัย
งานวิจัยครับผม
อืม ซึ่งตอนนี้ก็เอาวิจัยตรงนี้ได้มาต่อยอดสู่
ม
ใช่ครับ
การปฏิบัติจริงดีว่า
ครับผม
ค่ะ
เอาวิจัยขึ้นยิ่งเอาไว้จะไม่แต่ที่เขา
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อืม
ชอบว่ากันใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
ที่นี่แนวทางของสกรครับระดับอำเภอ Hatyai จะมีแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจเอ่ยคุณภาพชีวิตประชาชนเอ่ยเนี่ยโดยเฉพาะในพื้นที่ Hatyai เราเป็นพื้นที่เศรษฐกิจทำมันเพื่อให้สามารถดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาได้บ้างครับอันนี้
ตรงนี้สำคัญเลยครับต้องขอบคุณครับตรงนี้เนี่ย ในเรื่องของที่เราจะต่อยอดต่อไปเนี่ยเหมือนนำเรียนท่านพิธีกรทั้งสองท่านตอนตอนตอนรายการเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือ เราเนี่ยนอกเหนือจากเนี่ยเรามีเนี่ยครับในส่วนของการทำวิจัย
อืม
วรรณกรรมชุมชนนะครับ
อืม
วรรณกรรมชุมชนเนี่ย ตัวนี้ครับเพราะว่าในในส่วนของทั้งสิบสามตำบลใน Hatyai เรานะครับ จะมีเรื่องราวมีประวัติความเป็นมามีภูมิปัญญามีเรื่องอะไรที่แบบน่าสนใจแล้วควรแก่การอนุรักษ์เป็นอย่างยิ่งนะครับมีหลายเรื่องด้วยกันตอนนี้เราทำมาสำเร็จแล้วเนี่ยตำบลละสามเรื่อง
ค่ะ
ซึ่งตอน
อืม
อืม
นี้เรามีทั้งหมดเนี่ยสามสิบหกเรื่องแล้วเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ทั้งสิบสามตำบลนะครับ ซึ่งเรื่องที่ผมยกตัวอย่างให้เอ็นสำคัญสำคัญนะครับวรรณกรรมเนี่ยเช่นเรื่องของการช่างตีมีดน้ำน้อย
อ
ช่างตีมีด
นะครับ
ืม
ต้องน้ำน้อยครับอืม
อ่าตรงน้ำน้อยครับ เพราะตรงนี้เองเนี่ย เป็นการเพิ่มคุณค่านะครับให้กับมีดที่น้ำน้อยถามว่า
อืม
ทำไมต้องรักษาอนุรักษ์นะครับเหตุผลเพราะว่าตรงนี้ครับ เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวน้ำน้อยโดยเฉพาะครูหนุ่ยนี่ต้องกราบขอบคุณท่านด้วย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองนะครับ เราไปแล่แล้วว่า มีดที่ทำขึ้นมาเนี่ยมีเอกลักษณ์สำคัญครับลายมีดเนี่ยจะสวยงามวิจิตรมากๆเลยครับ
อืม
เพราะว่า เหล็กที่ออกมาเนี่ยนอกจากความคมแล้วใช้งานแล้วยังเป็นของที่ระลึกหรือว่า มีลายเส้นที่เป็นเกินมาจากความร้อนของ
อืม
ไม้ฟืนนะครับที่เราใช้เผาเพื่อจะให้มันล้อไม่ละลายออกมาตีครับ
อืม ค่ะ
อ่าแล้วลายของมันเนี่ยจะไม่เหมือนกันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองเลยแล้วก็ ที่นักท่องเที่ยวมาซื้อไปในแล่มนี่เป็นหลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับ
โอ
โอ้้
อืมตรงนี้แล้วก็อีกอย่างนึงคือเรื่องมีดเรื่องนี้เขายกยกสถานะนะครับเป็นไม่ใช่มีดทั่วไปคือเป็นลักษณะของศาสตราวุธในสมัยโบราณนะครับเซตตรงนี้ครับ
อืม
เวลามีของมันมาเนี่ยก็ต้องมีการยกครูมีการไหว้ครูมีการ พิธีกรรมอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยครับนอกจากสร้างอาชีพแล้วเนี่ยจะรวบรวมศูนย์รวมใจของชุมชนด้วยเป็นการอนุรักษ์เนี่ยครับเมื่อเราไปจัดวรรณกรรมเรื่องนี้แล้วเรา
อืม
ให้ไอ้ไอ้ครูหนุ่ยนะครับลูกศิษย์ของครูหนุ่ยเนี่ยสอนเรื่องของมีดเนี่ยครับ
ค่ะ
เลยทำให้อาชีพเนี่ยยั่งยืนแล้วก็อนุรักษ์ได้อีกได้รายได้ด้วยแล้วก็
อืม
เพิ่มการชงท่องเที่ยวนวัดวิถีด้วยเพิ่มตรงนี้ครับวิถีชุมชนว่าชุมชนเขาทำอะไรเป็นน่าสนใจมากๆเลยครับผม
ค่ะ อืมคือทำให้เขาเรียกว่าภูมิปัญญาของชาวบ้านหรือว่าภูมิปัญญาของท้องถิ่นเนี่ยยังคงอยู่ที่สำคัญควบคู่ไปกับการสร้างรายได้แล้วก็เพิ่มรายได้
ครับ ครับ ครับ
อืม
ให้กับคนในชุมชนด้วยนอกเหนือจากตีมีดให้ว่าเรื่องของหนังตะลุงก็เหมือนกัน
อืม
เยอะมากเลยครับเนี่ยมีหนังตะลุงนะครับอันนี้
ใช่ไหมคะ ค่ะอันนี้เป็นพันธุ์ครับผอ
อันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นผลมาจาก เรื่องของการทำวรรณกรรมชุมชนในส่วนของ
ค่ะ
ไอ้ทางถาข้ามตุงใยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นตัวแทนในส่วนของหนังหนังจวนหนังจวนแม่นางครับอันเนี้ย
อืม ค่ะ
หนังจวนเนี่ยท่านเป็นปูชนียบุคคลนะครับเป็นหนังตะลุงก็ทุกคนก็ทราบแบบว่าทางใต้บ้านเรานี่หนังลุงโนล่านี่คือต้องมาก่อนเลยนะครับ
ใช
มัน
่
ถึงเรื่องเนี่ยครับก็เป็นเอกลักษณ์เนาะคือเด็กๆสมัยปัจจุบันเนี่ยน่าจะไม่ค่อยรู้จักมากนัก และก็เรื่องนี้เป็นการบอกเล่าประวัติความเป็นมาเพราะว่าศาสตร์เรื่องของอาชีพความเป็นอยู่เรื่องต่างผ่านทางหนังเนี่ยครับแล้วไฮไลท์ที่สำคัญของหนังเนี่ยครับ
อืม อืม
เราได้รับการบอกเล่าจาก ญาติหรือว่าครอบครัวของหนังจวนเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเราจะเป็นการอนุรักษ์ ปูชนียบุคคลนะครับแล้วก็เชิดชูเกียรติท่านที่ท่านได้อนุรักษ์สิ่งดีงามตรงนี้ครับมาทำเป็นวรรณกรรมชุมชนในชนรุ่นหลังได้รับทราบซึ่ง
อืม
ท่านเนี่ยมีเอกลักษณ์ก็คือว่าเวลากล่าวบทต่างๆเนี่ยฉันจะอนุรักษ์ภาษาใต้บ้านเรา
ค่ะ
ทุกคำพูดและก็มีสำนวนภาษาซ้อนอะไรที่แบบคมมากๆที่เกี่ยวกับืการใช้ชีวิตและก็หนังตะลุงเนี่ยเราได้
อ ม
เปิดสอนวิชาการแกะหนังตะลุงเพื่อเป็นของอนุรักษ์ไอเป็นของที่ระลึกนะครับเป็นการสร้างอาชีพไปด้วยก็ถือว่าได้อนุรักษ์สืบสานประเพณีปูชนียบุคคล
ค่ะ อืม
แล้วก็สร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชนด้วยครับผม
อืมก็คือว่าเหมือนว่างนี้ก็บอกว่าอีใกล้อะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องสร้าง story ให้กับ
อืม ค่ะ
ใช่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 
สิ่งสิ่งนั้นอันนี้ก็เหมือนกันเราไม่ได้สร้าง story เพื่อจะขายของอย่างเดียวแต่สร้าง
ครับผม
อืม
story เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาสัมผัส
ครับ
สิ่งนั้นซึ่งก็ดีอย่างนึงคือแทนที่เราจะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นมุกปาตะเป็นเรื่องราว
ครับครับครับ
ค่ะ
เรารวบรวมมาเป็นงานวิจัย
ครับผมครับผม
ใช่ถึงเวลา
อืม
เนี่ย
ใครหยิบเล่มนี้มาอ่านก็จะรู้ที่มาที่ไปหรือ
เออ
ครับ
ว่าใครจะเอาไปสายงานต่อก็จะสามารถเอาไปต่อยอดได้ด้วยเหมือนกันที่สำคัญคนในพื้นที่นั่นแหละที่จะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้มากที่สุด
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
อืม
นะคะขออนุญาตยกให้ได้ๆนะคะบอก
โชว์อะไรเลยดีว่าพี่ต้อมหมู
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ว่าจากงานวิจัย
นี่
สู่การปฏิบัติได้จริง นี่นะคะไม่ใช่แบบ
อ่าคือเริ่มตอนจากวิถีชีวิตก่อนเนาะมาสู่เรื่องราวแล้วก็เป็นการรวบรวมมาไว้ในงานวิจัยแลมนี้ถือว่าจะเป็นแลมที่มีความสำคัญมากๆในในแง่ของประวัติศาสตร์เลยก็ที่มาที่ไปของวิถีชุมชนทางสิบสามตำบลในอำเภอ
อืม ค่ะ
ครับผม
Hatyai รวมอยู่ในแลมนี้แล้วพี่ตองโบ
มันเป็นวรรณกรรมชุมชนที่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่านอกจากคนในพื้นที่จะต้องรู้แล้วเยาวชนคนรุ่นหลังนั่นแหละที่จำเป็นจะต้องเอาไปสืบสานเพื่อจะต่อยอดแล้วก็ให้มันยังคงอยู่ในพื้นที่แล้วก็ท้องถิ่นของตัวเองก็จะได้นำไปสู่การประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตที่มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ
ครับ
อืม
คนในชุมชนนั่นเองนะคะที่นี่แน่นอนว่าเวลาเราจะทำอะไรแต่ละอย่างลำพังทางสกรเองเนี่ยอย่างเดียวอาจจะทำงานลำบาก
ครับ
อืม
เรามีการร่วมมือกับหน่วยงานได้มั้งคะอย่างภาคเอกชนหรือว่าหน่วยงานภาครัฐอื่นๆในการที่จะดำเนินการร่วมกัน
โอ้เยอะเยอะมากเลยครับอันนี้ผมก็ขออยากยกตัวอย่างนะครับซึ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสอนอย่างเดียว
ค่ะ อืม
เราหน้าที่ของเราคือสอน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 เสร็จแล้วคำถามก็คือว่าถ้าสอนเสร็จแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากชุมชนเนี่ยขายใคร
นั่น
อืม
อ่าเพราะว่าเราทำขึ้นมาเนี่ยเราต้องการให้เพิ่มรายได้เพิ่มอาชีพให้กับประชาชน
แหละ ค่ะ
ถ้าทำได้อย่างเดียวขายไม่ออกก็ไม่รู้ทำทำเลย
อืมมันก็ตั้งแคลกประมาณนั้นแหละ
ครับผม
อ่า
อืม
โชคดีครับเราได้ทำ ซี เอส อาร์ กับทางห้างเซ็นทรัล
ค่ะ
Hatyai ครับต้องขอบคุณทางห้างเซ็นทรัล Hatyai ด้วยนะครับที่เปิดโอกาส
อ๋อ
ให้พื้นที่เรานะครับอยู่ที่บริเวณชั้นห้า
ค่ะ
นะครับเป็น shop ของเราเลยเองเองเลยที่ว่าเอานำผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เราไปสอนชาวบ้านไปแนะนำไปพาพาทำเนี่ยครับผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยต่างๆเนี่ยอันนี้แค่ส่วนหนึ่งครับเราได้ไป
อืม
อืม
นำขายที่ศูนย์ โอ โอ ซี ซี
ค่ะ
อืม
ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่บริเวณชั้นห้านะครับแล้วก็รายได้ที่ได้มานะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับเราได้ให้กับพี่น้องประชาชนของเราหมดเลยนะครับไม่หักแม้แต่บาทเดียวพอดีผมมีข้อมูลมานิดนึงครับ
อืม ค่ะ
ผมเริ่มตั้งแต่เดือนในส่วนของ วันที่เจ็ดมกรานะครับหกสี่เนี่ยเริ่มเริ่ม ทำ เอ็ม โอ ยู นะครับซี
ค่ะ
เอส อาร์ กับทางเซ็นทรัลเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกจะเป็นช่วงโควิดพอดี
อืม
แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับเพราะว่าเราใช้เรื่องของการขายผ่านทางออนไลน์
ออนไลน์
อ่าออนไลน์เขาสั่งมาเยอะนะเนี่ยเมื่อในในจอนะครับจะมีกงนกกงไรพี่น้องชาวมาเลชาวสามจังหวัดเนี่ย
ครับ
ใช้บริการเยอะพอเราทำเป็นโคมไฟเราทำเป็นไรคือไล่ๆเรื่องนะครับ
ฟังกันมา อืม
ตั้งแต่บัดนั้นมาเนี่ยจนถึงบัดนี้เนี่ยก็เป็นระยะเวลาเนี่ยก็เกือบห้าปีแล้วนะครับที่เราขายตั้งแต่ปีแรกปีหกห้าเนี่ยเราได้เกือบแสนนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
เก้าหมื่นกว่าบาท จนสุดท้ายเนี่ยหลังจากโควิดเนี่ยก็ดีขึ้นปีหกหกเนี่ยได้แสนสาม
โอ
จากนั้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับเป็น
้
รวมแล้วเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยได้ทั้งหมดที่เราจดสถิติไว้นะครับสามแสนสี่หมื่นกว่าบาท
อื
โอ
ม
โอ้เป็นระยะเวลาตั้งแต่มกราหกสี่มานะครับก็เราก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมากครับที่ว่าเราทำมาเนี่ยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีรายได้มีอาชีพที่เป็นรูปธรรมจริงๆ
้
ค่ะ
เหมือนกับทางท่านพิธีกรบอกว่าเราทำวิจัยเนี่ยไม่ใช่เราขึ้นหิ้งไอ้
อืม
อืม
นี่ก็เหมือนกันคือแล้วก็เราจดสถิติเวลาครับเนี่ยผมทำสถิติไปว่าเนี่ยของตำบลในค่ายดีว่าเพื่อน
อืม
มีรายการอะไรมั่งเช่นกระเป๋าผ้าผืนเมือง ของอูตะเภาน้ำน้อยมีเชือกพลาสติกมีขวดลังผลิตภัณฑ์เชือกมัดฟางคู่เต๋ามีผลิตภัณฑ์เนี่ยจากเชือกกล้วยที่งานวิจัยเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ดอกไม้กรงนกจากโครงแห่พวงกุญแจอะไรต่างครับเนี่ยจะมีรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเห็นหมดเลยว่า best seller
คือ
อืม
ตรงเนี้ยที่เราผลิตภัณฑ์คืออะไรมั่งจัดลำดับ
อะไรอืม
อื
ครับผมอันนี้
อืม
ม
ต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลจริงๆครับก็ถือว่าขึ้นกำไรแล้วก็
ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนเรามีรายได้นะครับในส่วนของทางสิบสามตำบลใน Hatyai ครับ
เนาะก็ถือว่าเป็นพันธมิตรกันพันธมิตรมาช่วยกันก็ยิ่งทำให้โอกาสในอนาคตมันเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ มัน
ครับผม
ที่นี่ยิ่งมีการทำสถิติปนีลาวเนี่ยมันยิ่งทำให้เราสามารถบริหารจัดการได้ว่าอ๋อตรงนี้
อืม ค่ะ
best seller ตรงนี้ต้องสนับสนุนตรงไหนเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับที่นี่อยาก
ใช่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  ครับผม
อ๋อ
จะมาแลกซึ่งเรื่องของการวางแผนการส่งเสริมอาชีพโดยความมาเราส่งเสริมหลายๆกลุ่มมากๆนะครับก็มีการสำรวจความต้องการของตลาดแรงงานในพื้นที่ก็ไม่โดยเฉพาะในพื้นที่
ค่ะ
Hatyai ครับ
ครับแน่นอนครับเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อที่นำเรียนเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราทำไปโดยความชอบของครูทำไปโดยความชอบของเทรนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่ตอบโจทย์เพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าในส่วนของ Hatyai เราเนี่ย ก็เป็นชุมชนเมืองนะครับนะแต่อยู่ใน Hatyai เนี่ยแม้ว่าเราในรอบนอกเราก็จะมีกึ่งเมืองอะไรบ้างแต่ว่าเวลามาขายผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ต้องตอบโจทย์ก็คือต้องสำรวจความต้องการของพี่น้องประชาชนสำรวจตลาดเนี่ยที่ผมทำวิจัยเนี่ยครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เนี่ยไอ้เรื่องนี้ก็คือเป็นรูปแบบว่าในปัจจุบันเนี่ยรูปแบบของ
การจักสานเสือกล้วย
เชือกกล้วยเนี่ยเราจะทำรูปแบบไหน
อื
อ่าไม่ใช่ว่าแบบไหนก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าทำ
ม อืม
เหมือนเปลี่ยนเขาทำเนี่ยเขาขายดีแต่ที่ Hatyai เราอาจจะขายไม่ได้ก็ได้
อืม
อืม
อ่าเราต้องสำรวจตลาดด้วยว่าในภาพรวมแต่ละวัยนะฮะ
ค่ะ
เป็นแบบไหนแบบไหนตรงนี้ครับมันจะได้ตอบโจทย์ได้แล้วก็ตามความ
อืม
อืม
ต้องการของพี่น้องประชาชน ในส่วนของความต้องการของตลาด
อืม
ก็คือพูดง่ายๆก็คือเมื่ออุปสงค์และอุปทานมาชนกันก็เกิดจุดดุลยภาพอ่าก็คือไปกันได้
อืม
ค่ะ
อ่าวันนี้ครับ
มันจะได้ยินคำหนึ่งที่เขาจะเล่นกันแบบว่าทำเพื่ออะไรทำเพื่อสนองนีดก็คือสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนนั่นเองแล้วก็
ครับ อืม อืม
ครับ
จะเห็นว่า ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างที่นำมาโชว์ในวันนี้ที่อย่างที่พ่อบอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งมันก็จะมีหลายกลุ่มใช่ไหมมีทั้งกลุ่มที่เป็นเสื้อผ้ากลุ่มที่เป็นอาหารกลุ่มที่เป็นของตกแต่งหรือว่ากลุ่มที่เป็นแบบของกระจุกกระจิบ
อ่าจักสาน อืม อืม
ก็แล้วแต่ก็คือล้วนมาจากความต้องการของพี่น้องประชาชนแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็ถ้าเกิดติดตามรายการพิราบข่าวเข้าจริงๆช่วงก่อนหน้านี้แต่ละคนแต่ละกลุ่มที่มาเนี่ยต่างบอกเป็นเสียงเดียวว่านอกเหนือจากเขามีช่องทางของตนเองในการที่จะจำหน่ายสินค้าเขาแล้วเนี่ยก็ยังมีศูนย์ โอ โอ ซี ซี ที่เซ็นทรัลในการที่จะ
อืม
เพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้เขาคือมันเป็นเขาเรียกว่าเปิดการมองเห็น
เออ
อ่ามันก็ทำให้คนเนี่ยรู้จักผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านมากขึ้นผ่านของทางสกรที่นี่เราได้จากความต้องการของชาวบ้านที่ทำเรื่องของกลุ่มอาชีพต่างๆเนี่ยเรามีการเพิ่มทักษะอาชีพใหม่ๆให้กับชาวบ้านมาใหม่ค่ะนอกเหนือจากที่พ่อบอกว่าก่อนหน้านี้เราไปศึกษาว่าวรรณกรรมท้องถิ่น
อืม
สิ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นเราจะสืบต่อแต่ถ้าเกิดเผื่อจะให้มันเข้ากับเทรนด์ปัจจุบันเรามีการไปส่งเสริมกับมันผือบางค่ะ
ครับครับมีเยอะเลยครับโดยเฉพาะ ปัจจุบันเนี่ยก็เห็นได้ว่า ร้านค้าเนี่ย
อืม
แทบจะไม่ค่อยมีเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ใช
อืม
ร้านค้าเนี่ยอ่ยู่ในมือถือมาเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับเราไปส่งเสริมเรื่องของการค้าออนไลน์อ่าให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเอาเริ่มต้นจากง่ายๆก่อนเนี่ยครับเปิดเพจต่างๆที่มีนะครับ
อืม
อืม
หรือว่าทำ TikTok อะไรพวกนี้นะครับเป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์หรือว่า
ค่ะ
อ่า อีกนอกเหนือจากนี้ก็คือเป็นหลักสูตร เรียนรู้รู้เท่าทันภัยออนไลน์
ค่ะ
อะไรพวกนี้ครับหรือว่า
อ๋อ
ในส่วนของการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยพวกนี้ก็เป็น
อืม
แต่ว่าเราก็ดูแต่ละวัยนะครับว่าแต่ว่าวัยผู้ใหญ่นิดนึงก็ค่อยเป็นค่อยไปเด็กๆเขาก็จะเร็วนิดนึงอาจจะวางแผนแบบผสมผสานตรงนี้ครับ
อืม อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ชาวบ้านนะครับผมยกตัวอย่างแล้วที่เหมือนที่นำหน่อยเนี่ยเราจะมีศูนย์ ทุกตำทุกตำบลเนี่ยครับจะมีแต่ว่าที่เห็นชัดๆเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากกระทรวง ดี เอส นะครับ
ค่ะ
มี ศูนย์ดิจิตอลนะครับมาตั้งไว้ที่เราเนี่ยนอกจาก
อืม
Wi-Fi ที่ไวเร็วแล้วเนี่ยก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้
อ
มีจือไอ้สมาร์ททีวีอะไรต่างๆให้เยอะมากเลย
ม
อ๋อ
ตรงนี้ครับพี่น้องประชาชนเนี่ย ผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยตอนนี้มาใช้กันเต็มเลยทุกคนเนี่ยทำเป็นหมดเลยเพจอะไรต่างๆ
ค่ะ
TikTok นี่เล่นเป็นหมดเลยเนี่ยถ้าว่าว่างๆผม
อ่า
เออ
จะเชิญไปเลยแต่นำหน่อย
ค่ะ
เร็วมากเลยโดยเฉพาะ
เออ
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของทุกเดือนเนี่ยจะเต็มครับ
อ๋ออันนั้นเต็มกัน
เพราะว่า
<laughs> ไม่ใช่เฉพาะต่างโต๊ะก็รอจะรอก็เต็มเหมือนกัน
ครับ
แล้วทีนี้แสดงว่า
ว่าก็ไปติดตามกัน
feedback เป็นแบบพื้นบ้างครับหมายถึงว่าพี่น้องประชาชนที่เข้าไปว่าก้าวรวมกันโดยเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมทักษะของดิจิตอล
ดีดีมากครับ ครับ ครับดีมากครับเพราะว่าทุกทุกอาชีพนะครับทุกหลักสูตรที่เราทำเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมีการสำรวจความพึงพอใจ
อืม
อ่
ค่ะ
ประเมินความพึงพอใจครับ
า
อ๋อ
ว่าที่ทำไปแล้วเนี่ย มีความพึงพอใจจริงไหมที่จุดไหนที่ต้องพัฒนาบ้างไหม
อืม อืม
บรรยากาศดีไหมเวียกรพลือมั่งซ่อนเร็วไปไหมซ่อนปันผือมั่งอุปกรณ์ครบไหมอะไรแบบนี้ครับเราก็จะประเมินตลอดเลยแล้วก็ให้ feedback กลับมาแล้ว
อืม
เราก็จะเอา ตัว feedback ตัวนั้นนะครับไปปรับไหมในรอบถัดไปถัดไปหรือว่า
อืม
อืม
อาชีพไม่ไหมที่เขาบอกอาชีพนี้น่าจะพอแล้วและอยากเรียนรู้ตรงนู้นเพิ่มเติมได้เราก็จัด
ค่ะ อ๋
อืม
ให้ครับผมดีครับ
อ อยากลองไปเป็นสมาชิกของสกรอีกทีแต่เขาบอกว่าการศึกษาไม่จำกัดอายุใช่ไหมคะผ
ซอกรออีกทีเลย
ใช่ครับ
อ
ใช่
ใช่ครับ
ไม่ว่าเราจะอายุเท่าใดเราก็สามารถไปได้แล้วก็ที่สำคัญจะเห็นว่าที่ผ่านมานั้นกลุ่มชาวบ้านที่มาแต่ละคนเขาบอกว่าป้านี่ทำอันนี้เป็นทำ
ครับ
อ่า
อันนี้เป็นแต่เวลาขายก็จะมีลูกค้ากลุ่มเฉพาะ
ครับครับ
อืม
ก็คือคนอื่นนั้นไม่รู้
อืม
ครับ
บางคนก็ได้รับการซ่อนเสริมจากทางสกรนี่
ซอกรอ
ครับครับ
แหละมาทำเป็นคลิปทำเป็นภาพนิ่งทำเป็นวิดีโอเพื่อจะโพสต์ใน
ครับ
สื่อออนไลน์
ออนไลน์อ่า
ครับ
ต่างๆเพื่อจะเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนี่คือกระเป๋า
อ่าตอนแรกอะแรกๆอาจจะเป็นวันนี้ก่อนแต่พอรักปักแรงปลอเลยอ่านั่น
ดีไอ วาย ทำเองกับมือ เออ
<laughs> ครับครับ
แหละอยู่ในการ support ของทางสกรเลยครับหน่วยงานในปากีที่นี่จากสังเกตทางสกรค่อนข้างจะให้ความสำคัญในเรื่องของข้อมูล
ครับ ครับ
ค่ะ
สถิติการเก็บ feedback อะไรเป็นนี้ไหมอยากจะรู้ว่ากลุ่มอาชีพแต่เป็นที่นิยมและการเด่นๆณตอนนี้เป็นกลุ่มอาชีพได้มั่งครับ
อืม
อ่าดีเนี่ยชัดเนี่ยเดี๋ยวผมยกอย่างตัวนี้ก็ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของผลิตภัณฑ์จากเชือกกล้วยนะครับที่คู่เต๋าเนี่ยไอ้นี่ก็น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรานอกเหนือจาก
ครับ
ที่เราทำผลิตภัณฑ์ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่สวยๆเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น handmade
อืม
อืม
แล้วก็ผมมักจะใช้คำว่ามีลูกเดียวในโลก
ไม่ซ้ำใคร
อ่า
ไม่ซ้ำใครครับเพราะว่าถ้าไปซานไหมเนี่ยมันน่าจะไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาเลยไม่รู้เอียงไปทางไหนนะครับมีลูกเดียว
อืม อยู่เหมือนเดิม
ครับอ่า
คนนี้ครับแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมีเอกลักษณ์ส่วนตัวครับ
ค่ะ
คือในในกลวยเนี่ยในกาบกลวยเชือกกลวยบ้านเราเนี่ย
ครับ
มันจะเวลาช่วงดูฝนเนี่ยมันจะสะสมปริมาณน้ำมาก
อืม
อืม
ซึ่งจะทำให้บางกาบเนี่ยเป็นสีออกคำๆดำๆ
อืม
เป็นสีนิ่นอะไรแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งสีนั้นไม่ใช่สีผสมอาหารหรือทาสีใดๆหรือผลเลกเกอร์อะไรไม่ใช่นะครับ
ครับ
อืม
ตัวนั้นเลยครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชือกที่ได้จากผลิตน้ำปริมาณน้ำที่ในเชือกกล้วยมาก
ค่ะ
อืม
ซึ่งกับตัวเนี้ยเอามาใช้เป็นสารแบบคัดลายหรือว่าทำให้มันเด่นขึ้นมาเนี่ย
อ๋
อ๋
มันก็เลย
อ
อ
ดูว่าเป็น handmade ดูว่า มีคุณค่าในตัวของเขาเอง
อื
อืม
โดยไม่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 ใช่สี
ม
เคมีเออ
เคมีอะไรแบบนี้ครับก็น่าสนใจหลักสูตรนี้นอกเหนือจากนี้ครับเนี่ยเราทำวิจัยเนี่ยพัฒนารูปแบบขึ้นมาเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเราดีใจมากเลยกลุ่มนี้นะครับอีกกลุ่มนึง ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเป็นคนซ้อนครั้งแรกนะ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้าเนี่ยชาวบ้านเนี่ยมีผู้ปัญญาเขาทำกันแล้วและ
อืม
แต่เขาต่างคนต่างทำครับ
ใช่
ต่างคนต่างทำบ้านนี้ทำซ่องอันบ้านนู้นทำซ่องอะไรเงี้ย
อืม
ไล่กับใครชอบไล่ไหนก็ทำไล่นั่น
อ่า
จริง
เราก็เลยพาเขาร่วมกลุ่มครับ
ค่ะ
พอการร่วมกลุ่มเนี่ยเหมือนกับรักษาก่อนครับ
อืม
มีอำนาจในการต่อรองกับพ่อค้าคนกลาง
อ่าถูก
อ่า
อ่าแล้วก็เราเอาผลิตภัณฑ์รูปแบบไม่ไม่จากนู่นจากนี่มาให้เขาเล่ถึงกับเขาพัฒนาต่อดึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเช่นมาลัย
ค่ะ
ราชมงคลศรีวิชัยรัตภูมินะครับ
อืม
เรามีปัญหาเรื่องของ เชือกกล้วยเนี่ยมันจะขึ้นรา
อ่
ใช่
บางทีเราถือไปถือมามาตั้งดูฝนมาตั้งออกไปเลยอะไร
า
มัน
ข้าวๆรา
รา
ชื้นๆ
เต็มไปแล้ว
ขึ้น
อืม
อ่าอันนี้สำคัญมากเลยสาเหตุก็คือมาจากความชื้นของเชือกกล้วยเนี่ยมันแห้งไม่ดี
อ่
ค่ะ
เพราะเราเนี่ยใช้เชือกกล้วยเนี่ยเราเอาไปแบบ
า
อบแห้งแบบวิธีโบราณแบบดั้งเดิมอะใช้ท่านยินได้ไรไส้โอ่งเลยไปนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าเมื่อเราได้ รวมมือกับราชมงคลศรีวิชัยเนี่ยรัตภูมิเนี่ย
ค่ะ
กับคณะวิศวะเขาเลยมาทำ เครื่อง อบอบพลังงานแสงอาทิตย์
อ่
อืม
นะครับให้เรา
า
ทำเป็น เอาใช้จากธรรมชาติเนี่ยแต่ว่าใช้หลักของวิศวะครับมาได้ก็
อืม
ค่ะ
เลยทำให้แก้ปัญหานี้ได้เลย
อ๋
อ๋
แล้วก็
อ
อ
แล้วก็ทางโน้นก็ก็มอบให้กับในส่วนของพื้นที่
ค่ะ
เห็นว่าเราแก้ปัญหารวมกันเนี่ยครับมันก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเห็นว่ามีคุณค่าและนี่หลักการร่วมกลุ่มที่แท้จริง
อืม
อืมอืมแล้วก็เอาพวกงานวิจัยหรือว่าเขาเรียกว่า
ครับ ใช่ใช่ใช่
นวัตกรรมอะไรอย่างเนี้ยมาช่วยเสริมอีกทีหนึ่ง
เออ
ครับ
ถึงก็มาจากสถานศึกษาอีกทีหนึ่งเหมือนกันอืม
มันทันทีเห็นเปล่าขึ้นล่าเหรออีถุม
ใช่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 
เออ
หรือ
ครับ
หรือว่ายกเลิกไม่ทำเลยทำอย่างอื่นวะ
ว่าเชือกกล้วย เออ ไม่เอาแล้วเชือกกล้วยไม่ทำแล้วพอ
ครับ
ทำอย่างอื่น
ตั้งไว้สักพักถึงมันขึ้นราแบบเนี้ย
อ่า
อืม
มันก็ได้เปลี่ยนความคิดแล้วก็สามารถเอามาทำต่อได้ทีนี้จากประสบการณ์ของผอมองว่า
อืม
ที่ผ่านมาเราควรจะมีการปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมอะไรในการที่จะส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่เพื่อจะให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นในระดับอำเภอบางคะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับ มันจะต้องมีการลักษณะก่อนการทำที่ยั่งยืนแล้วก็ ส่งต่อรุ่นสู่รุ่นนะครับเพราะว่าเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยเพราะว่ามันอาศัยความรู้เฉพาะทางฉะนั้นเนี่ยอยากให้การจัดทำของเราหลักสูตรแต่ละหลักสูตรนะครับส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปเพื่อความยั่งยืนเหมือนที่ผมนำเรียนเรื่อง
อืม
มีดหรือว่าเชือกกล้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยอันนี้คือเป็นวิธีรากเหง้าชีวิตในตำบลในบ้านเราแท้จริงเลยนี่ถึงแต่ว่าให้คนนอกตำบลอื่นมารู้มาว่าเรานี่ไม่น่าใช่
ไม่ได้อืม
อืม
ก็ถามอยู่ๆ ไอ้คนตำบลอื่นนะครับอำเภออื่นมารู้มาว่าเราเอ๊ะไม่น่าได้แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพแล้วก็
อืม อืม
ที่สำคัญฝรั่งหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขายังเห็นคุณค่าเลย
อืม
อืม
เป็นของเราเองนี่เราน่าจะภูมิใจแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ด้วย
ค่ะ
บางคนจากการทำเนี่ยเป็นอาชีพเสริมนะครับ
อืม
เมื่อทำมานี่ได้ลงตัวเนี่ยเป็นอาชีพหลักไปเลย
ใช
อืมนั่นแห่ละ
อืมเป็นการสร้างรายได้ตรงนี้ครับผมก็จะต่อยอดให้เกิดความยั่งยืน
อ
นะครับ
ครับแล้วถึงเดี๋ยวเราแล่งถึงเรื่องในอดีตไปแล้ว
ืม
ครับ
เรื่องปัจจุบันไปแล้วแล้วในอนาคตแล้วพอเรามีก็เรียกว่าการแนวทางในการต่อยอดอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยให้สอดคล้องกับความต้องการและก็บริบทของชุมชนในอนาคตเป็นปรือมั่ง
ค่ะ
ครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับอันนี้ตรงนี้ไม่ผ่อนเรื่องของเทคโนโลยีนะครับอันนี้ต้องเอามาเลยครับเทคโนโลยีเนี่ยโดยเฉพาะ
อืม ครับ
เอ ไอ
ค่ะ
เอ ไอ นี่คือเราจะบอกว่าเราไม่พร้อมหรือว่า เราไม่น่าสนใจเราไปบายๆปนี้ก็ได้ไม่ได้ครับเพราะว่าเทรนด์ของโลกมันเป็นพนี
อืม
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องให้แต่ละวัยเนี่ยที่ผมนำเรียนเบื้องต้นเนี่ยถ้าว่าบ่อยผู้ใหญ่ยิดหนึ่ง baby boomer ที่เขาเรียกว่าวัย
อืม
ทันทันซ้อวอ นะครับนะ ฉะนั้นเราเนี่ยก็ต้องอาศัยว่าเออใช้ แนะนำท่านบรรปลือให้ท่านก่อยเป็นก่อยไปจากหลักสูตรง่ายๆนะครับ
ค่ะ อื ม
ใช้เป็นก่อนในความคุ้นเคยก่อนก่อยยกระดับขึ้นทีละนิดทีละนิดส่วนวัยรุ่นที่เขาเก่งแล้วก็ต้องหาอะไรที่ไม่ไม่เข้ามา
ค่ะ อ
อืม
ช่วยไปเนี่ยืครับ
ม
ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าในส่วนของการทำ TikTok บางที่เนี่ย เราทำเยอะเราไม่ต้องพูดเองก็ได้เราก็ใส่ข้อความแล้วก็พิมพ์ให้ เอ ไอ ช่วย
อ่
ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันไปเนี่ย
า
ไอ้ว่างนี่กำลังนิยมเลย่
ครับ ใช ครับต้องไปทางนี้ครับ
นั่นแหละ สุดท้ายพ่อค่ะในฐานะที่เราก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงบรรดาคุณครูที่มาวันนี้ก็นั่งยิ้มกันทุกคนเพราะว่าภาคภูมิใจในความที่ลูกศิษย์แต่ละคนมีอาชีพแล้วก็
ครับ
อืม
มีรายได้เป็นของตัวเองพ่อรู้สึกมันผือบางคะ
ครับอันนี้ผมผมดีใจมากนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอบคุณทางท่านผอ.ปรเมศวร์แก้วบัณฑิตครับท่านผอ. เอ็น บี ที สงขลาแห่งนี้ท่านพิธีกรทางช่องทานนะครับน้องๆช่างภาพนะครับแล้วก็
ทีมงานมาด้วยวันนี้
คุณครูทีมงานทุกคนนะครับที่มาเนี่ยคุณครูทุกคนเลยนะครับในส่วนของครูด้าครูโก้นะครับ ครูหนมหวานครูจอยนะครับครูแอดนะครับ หนองแท่นนะครับทุกๆคนเลยที่มารายการเนี่ยมาช่วยอยู่ตลอดเลยนี่คือเบื้องหลังความสำเร็จในการถ่ายทำนะครับ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ผมหรือว่าพี่น้องชาวบ้านหรือวิทยากรมาทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกมาช่วยไปนี่แต่ไม่ได้มีทีมงานเพราะเราทำงานเป็นทีมนะครับ
ครับ
แล้วสุดท้ายก็ต้องขอบคุณในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านนะครับในส่วนที่ส่งเสริมสนับสนุนเพราะว่าได้จากการสื่อสารไปผ่านทางช่อง เอ็น บี ที นะครับเรียนเนี่ยผมทำให้รายได้ตรงนี้ครับให้เห็นชัดเจนว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่เพิ่มรายได้เพราะคนได้รู้จักว่าเออเนี่ยมันเป็นแบบไหนถึงเราก็ดีใจมากเพราะเป็นหน้าที่หลักของเราส่วนหนึ่งที่
ค่ะ
เป็นการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพให้พี่น้องในส่วนในเขต Hatyai ทั้งสิบสามตำบลนะครับทางขอบคุณผู้กำกับบัญชาทางสกรจังหวัดทางกรมก็ดีอธิบท่านอธิบดีก็ดีที่ท่านมีนโยบายหรือท่านรัฐมนตรีที่ท่านมีนโยบายกว้างไกล ว่าเราต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพราะนโยบายของท่านรัฐมนตรีแต่นั้นบอกว่าเรียนดีมีความสุข
ค่ะ
อืม
อ่าฉะนั้นเราจะเรียนดีเราก็ต้องมีความสุขด้วยอันนี้ก็เช่นกันครับอะไรก็แล้วแต่ที่ทำด้วยความสุขเนี่ยมักจะทำได้ดีทำด้วยความเต็มใจอิ่มเอิบใจภูมิใจ
ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องขอบคุณน้องๆทีมงานเบื้องหลังด้วยครับก็ดีใจเลยก็หวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้มีนำผลิตภัณฑ์หรืองานต่างๆในชุมชนเรื่องของสกรเราที่ดีๆเนี่ยมาเผยแพร่ผ่านทาง
อยู่ที่
เอ็นบี ที ต่อไปในรอบถัดไปครับ
ด้วยความยินดีมากๆค่ะ
โอเค
ครับผม
แล้วก็ทางเราก็ต้องขอขอบคุณสกรแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยที่ให้ความร่วมมือโดยดีมาตลอดในการที่จะนำสินค้าหรือว่าความที่เป็นชาวบ้านเนี่ยมานำเสนอผ่าน
ครับ
เอ็น บี ที สงขลาแล้วก็หวังว่าเราก็จะได้ร่วมมือกันแบบนี้ตลอดไปวันนี้ขอบพระคุณพ่ออมากที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
เอาละค่ะเวลาแมทแล้วนะคะสมโอในหัวปามผู้ร่วมรายการแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ